เก๋ง5ประตูกับ Toyota Yaris 1.2G Hatchback เกียร์ออโต้ปี 2018 นะคะ ดูไฟหน้านะคะ ไฟหน้าใสๆมีไฟ daylight ด้วย มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์น้อยแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะคะ ดูด้านข้างนะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะรถคันนี้เป็นรถสีดำสีค่อนข้างเต็ม มี keyless ข้างประตูด้วยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาเปิดปิดนะคะ สามารถใช้งานแบบนี้ก็ได้เห็นไหมเปิดได้หรือว่าจะล็อกนะคะ ปึ๊บ ล็อกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะก็แบบนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใช้ที่กุญแจรีโมทของเขาเองก็ได้นะคะ ภายในนะคะก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ และที่สำคัญก็เดิมๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่คันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวเซ็นเซอร์หลังถ้าเปิดก็ได้ดังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดเนี่ยเซ็นเซอร์หลังก็จะไม่ทำงานด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟที่เท้านะคะ และที่สำคัญนะคะ ดูภายในซะก่อน โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย ดูพวงมาลัยสวยมาก ไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ อยู่แค่ 61,600 กว่าโลเองนะคะ เข้าศูนย์ทุกรอบเลยนะคะ ดูเช็คระยะได้นะคะ เรามาดูทางฝั่งนี้นะคะ เสา A เห็นไหมคะ มีแอร์แบ็กคู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้เป็นระยะการเข้าศูนย์นะคะ รอบถัดไปคือรอบ 67,000 โลนี่เองนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมี ไฟส่องด้านบนด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีเห็นไหมคะ มีกระจกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้ดูในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะคะ นี่เราสามารถปรับเพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะ ฟัง FM AM CD ก็ได้หรือว่าบลูทูธนะคะ เราก็จะมาเปิดตรงนี้นะคะ เสียบ AUX นะคะ หรือ USB ตรงนี้ก็ได้นะคะบลูทูธใส่ก็ได้นะคะ และที่สำคัญตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ แอร์เย็นแน่นอนนะคะตรงนี้ก็จะเปิดออโต้ได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของให้มีพัดลมแรงๆอย่างนี้ได้เลย แอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะ แล้วก็ปิดไปนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ภายในค่อนข้างสภาพดีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หรือว่าจะมาเสียบตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ AUX ตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ มีคอนโซลตรงกลางนะคะ วางพักเท้าแขนนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความสะดวกสบายเลย แล้วมาดูภายนอกรอบคันเหมือนเดิมนะคะ ที่ได้บอกไปคันนี้เป็นรถสีดำสีเต็มเลยนะคะ แม็กยางสวยๆด้วย คันนี้ค่อนข้างเนียนเลยนะคะ สวยสภาพค่อนข้างดี มีเล่มพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดด้วยนะคะ คันนี้ขายอยู่แค่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 5,800 กว่าบาทนะคะ 7 ปีเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังนะคะ นี่ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูเลยนะคะ ปึ๊บนี่เปิดมาแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังนะคะนี่ก็เป็นตัว 5 ประตูนะคะ ก็สามารถใส่สัมภาระวางของอะไรได้เต็มที่เลยนะคะเป็นรถรุ่นใหม่นะคะเดี๋ยวนี้ยางอะไหล่ไม่ต้องมีแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เวลายางแตกยางรั่วก็จะใช้อุปกรณ์ตรงนี้แทนนะคะรถไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ มาดูรถนะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดมาดูด้านหลังตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากๆคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ และที่สำคัญเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้นะคะก็คือตรงนี้สามารถพับได้นะคะจริงๆพับได้ทั้งสองฝั่งแต่นี่เราพับให้ดูนะคะ ก็จะทำให้ใส่ของสัมภาระด้านหลังได้กว้างขวางกันมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไปต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนนั่งฝั่งด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของแผ่นเพจนะคะ อันนี้ปี 18 แท้เลยนะคะ เพจสวยๆนะคะ และที่สำคัญนะคะรถไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะคะ ไม่มีจมน้ำด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กตรงนี้ด้วยแอร์แบ็กคู่ตัวนี้อย่างที่บอกไปตัวท็อปสุดนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ภายในสภาพค่อนข้างดีด้วยนะคะ ภาษีหมดอีกทีพฤศจิกายน 67 นะคะคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วยสำหรับคนซื้อเงินสดก็สบายๆเลยนะคะ มีเล่มพร้อมโอน มีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูโดยรวมของรถสภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะรถสภาพน้องๆป้ายแดงแน่นอนมือเดียวป้ายแดงใหม่น้อยๆ60,000 กว่าโลนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ มาดูหน้าห้องเครื่องนะคะ เห็นไหมคะ ดูความเร็วของเขา 1R เห็นไหมคะ เนียนๆเลยนะคะเป็นโอเป็นอาร์คันนี้อยู่ครบแน่นอนนะคะ ของเดิมๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวานะคะ แบบนี้นะคะ 1L เห็นไหมคะ ก็สวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่ฝากระโปรงเห็นไหมคะ ของเดิมโรงงานนะคะ และที่สำคัญนะอยากให้ดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องขาวใสมากๆนะคะรถมือเดียวป้ายแดงไมล์แค่ 61,000 กว่าโลเข้าสู่ตลอดแบบนี้นะคะ สภาพเนียนมากๆดูรอยปากกาเห็นไหมคะ ของเดิมจากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ ใสมากๆ ดูห้องเครื่องใสกริบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหารถเก๋ง5ประตูสภาพดีๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รถสวยมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยแบบนี้นะคะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0969463334 นะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมากเรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ ราคาดีแบบนี้นะคะ รีบเป็นจับจองกันเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เราจะมีรถอะไรที่สวยมาให้ดูกันอีกแน่นอนเลยนะคะ